ด้อยค่าตรุษจีนอีกน่าจะจบเร็วกว่าเดิมใครอีกอะใครด้อยค่าตรุษจีนอีกอะกูไปด้อยค่าตรุษจีนตรงไหนอะ ฮะ กูด้อยค่าอะไรใครตรงไหนอีกอะ ขยันใส่ร้ายกูจริงๆกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะอะไรกันนักกันหนา พูดจริงก็รับไม่ได้เถียงไม่ได้ก็ตีโพยตีพาย มึงเถียงกูให้ได้สิกูเห็นแต่ละคนจะมาโวยวายอะไรกับกูว่าด้อยค่านั่นด้อยค่านี่เพราะว่าเถียงกูไม่ชนะก็เลยไปตีโพยตีพาย หาเหตุผลมาเถียงกับกูไม่ได้หาเหตุผลเอาสักสัจจะความจริงมาพูดไม่ได้ก็เลยตีโพยตีพายเริ่มใส่ร้ายป้ายสีกู เนี่ยปัญหาของคนในยุคปัจจุบันพอเวลาเถียงกูไม่ชนะก็ด่ากู เอามึงว่าจริงไหมล่ะถ้ามันเถียงกูชนะมันจะด่ากูไหมก็คงไม่ด่าแต่นี่มันเถียงกูไม่ชนะไง มันเลยด่า มันเถียงความจริงยังไงอ่ะ กูไปด้อยค่าตรุษจีนตรงไหนกูยังไม่ได้พูดเลยว่าตรุษจีนอะไรยังไงไม่ดียังไงกูไม่ได้พูดถึงเทศกาลตรุษจีนเลยกูพูดถึงเรื่องการไหว้ กูไปด้อยค่าตรุษจีนตรงไหนเทศกาลตรุษจีนก็มีหลายๆอย่างที่ดีนี่ หลายอย่างไม่ดีกูก็พูดสิกับการฆ่าสัตว์มันมีมันดีเหรอพระพุทธเจ้าสอนมึงเหรอ ถ้ามึงคิดว่าการฆ่าสัตว์ไปไหว้แล้วดีมึงก็ลาออกจากศาสนาไปสิกูพูดผิดตรงไหนล่ะ อาจารย์สอนมาให้ไหว้ตรุษจีนเลิกไหว้ได้แล้วก็ใช่ไงแล้วมึงไปไหว้กันทำไมล่ะ กูพูดประเด็นเรื่องการไหว้กูไม่ได้พูดเรื่องเทศกาลตรุษจีน คนจีนหลายคนไม่ไหว้ตรุษจีนมึงรู้กันหรือเปล่า เพื่อนกูหลายคนเป็นคนจีนแต่ไม่มีใครไหว้ตรุษจีนเพราะมันเป็นจีนยุคใหม่ มันไหว้คือมันไปเดินไปไหว้พ่อไหว้แม่มันที่มีชีวิตอยู่เอาเงินไปให้เขาเอาแต๊ะเจียไปให้เขา เฮงเฮงไล่ใช้ไล่เหลียวชัยสีตัวถังสูงสูง อวยพรพ่ออวยแพนแม่อากงอาม่าเอาเงินไปให้เขาไปกราบไปไหว้ระลึกถึงบุญคุณ การที่เดินทางไปหาโคตรเหง้าสักการะที่ตายไปแล้วเขาเดินไปเคารพศพไประลึกนึกถึงไปทำบุญให้กับญาติสาโลหิต เขาไปทำบุญอุทิศบุญกุศลให้กับญาติสาโลหิตไม่ใช่ไปนั่งไหว้อยู่ใครพอใจในไหว้ในการไหว้ก็ไหว้ไป ใครไม่อยากไหว้ไม่ต้องไหว้มันเป็นแล้วแต่การตัดสินใจอาจารย์แค่พูดเป็นหนึ่งในตัวเลือกว่าไม่ต้องไหว้ ไม่มีความจำเป็นแต่ใครมีความจำเป็นก็ไหว้ไปสิ มันเป็นอะไรอ่ะไม่เข้าใจใครอยากไหว้ก็ไหว้กูไม่ได้ห้ามนี่ แต่การบูชาการไหว้อย่าไปไหว้เพื่อให้สัตว์เดรัจฉานล้มตาย เพราะถ้าเรามีเจตนาทำให้สัตว์เดรัจฉานล้มตายเพื่อนำไปสู่การไหว้นั่นจะนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ใครไปบังคับเราว่าห้ามไหว้ ไม่ได้บังคับนี่อาจจะบังคับได้เหรอ ใคร